นี่คุณแลสครับ ขอสอบถามจากสมาคมฮีโร่นะครับ ต้องทำแบบไหนถึงจะเก่งแบบคุณครับ
ฝึกฝนเท่านั้นครับ ทุกอย่างมันต้องฝึกฝนเท่านั้นครับ
โอ้ และการฝึกฝนของคุณแรดมีอะไรบ้างครับ
โดดหนังยาง100 ครั้ง
ว้าว
เป่ากบ100 ครั้ง
ว้าว
และก็ซ่อนแอบ100 ครั้ง
ว้าว มากเอ้ยไม่มีหมากเก็บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์วันพระ
มึงไม่เข้าไปถวายพระตาหารเพลเลยล่ะเฮ้ย
มากเอ้ยช่องเล่นเกมคือนึกว่าตลกคาเฟ่การเป็นฮีโร่ที่ดีเราต้องช่วยเหลือผู้อื่นโดยการกระทืบผู้อื่น flicker ยาเฮ้ยเรียบร้อย first blood มึง flick มาขนาดนี้มึงไม่จูบปากกูไปเลยล่ะการเป็นฮีโร่ที่สุดยอดนั้นเราต้องไม่หวั่นกลัวต่อจำนวนของศัตรูยาเฮ้ยหลับไปหนึ่งที่เหลือเอาตัวรอดให้ได้แหละมาเฮ้ยกูอีกแล้ว carry กำลังลำบากเขาต้องการฮีโร่ยาเฮ้ย ยาเฮ้ย
อีกแล้ว
ยาเฮ้ยหุกขวานหนึ่งหมัดเนี่ย
โดนหมัดก็ยังพอทนนะแต่กลิ่นถุงมือมึงเนี่ยหมาตายชัดๆ
การเป็นฮีโร่ที่ดีนั้นเราต้องไม่หวั่นกลัวต่อศัตรูไม่ว่าศัตรูจะอยู่กันกี่คนอย่าได้หวาดกลัวเจ็ด
กูอีกแล้วเหรอ
ฮุกขวาฮุกหลา
กลิ่นถุงมือแรงมากอะ
ฮีโร่ที่ดีนั้นมันต้องมีจิตสัมผัสที่ดีฮุกฟับไม่เห็นเลยหรอกกูปล่อยไปงั้นแหละฮ่ายะเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณทำผิดอะไรเนี่ยกูนั่งกินกล้วยอยู่ดีๆฮีโร่มาต่อยกูโอ้โหยุติธรรมจัด
หายตัว
กินกล้วยในที่สาธารณะมีความผิดจำคุกถึง13 ปีและปรับถึง300 ล้านบาท
โอเคกูไม่กินกล้วยแล้วและแน่นอนว่าฮีโร่นั้นช็อตโชว์เทพมันก็ต้องมาหาจังหวะดีๆแล้วก็เซอร์ไพรส์ จับจับ กูบอกแล้วกูเลิกกินกล้วยกูหันมากินมึงแทนเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วก็ชนะอยู่ดีเพราะเพื่อนแบก
มากเอ้ยเหนื่อยชิบหายใครก็ได้ report ราเทกูก็แอบเอะใจจากแต่วิธีการฝึกเป็นฮีโร่ของมันแล้วฝึกบ้าบอคอแตกอะไรโดดหนังยางเล่นเป่ากบบ้าเปล่าคนจริงเขาเล่นหมากเก็บ